สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม hossalonso ครับในช่อง YouTube นี้นะครับ มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเช่นเคยนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ เจ็ด กันยายนนะครับ ยังคงอยู่ในช่วงพักเบรกปฏิทิน FIFA Day นะครับ ฟุตบอลสโมสรไม่มีเตะแต่มีทีมชาติเตะ ก็อยู่ในช่วงการคัดเลือกหาทีมที่จะไปเล่นรอบสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ในปีหน้านะครับ ซึ่งจะมี สาม เจ้าภาพได้แก่แคนาดา สหรัฐอเมริกา และก็เม็กซิโกนะครับก็ในคลิปนี้ที่จะมาพูดถึงกันก็คือนักเตะของลิเวอร์พูลเนี่ยแหละครับ ประเด็นแรกเลยก็คือเฟเดริโก เคียซ่าครับว่าทำไมตัวเขาถึงไม่ติดทีมชาติอิตาลีทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนหน้าที่จะมีการประกาศตัวออกมา มีข่าวว่าเคียซ่าจะมีชื่อติดทีมชาติอิตาลีด้วยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งประเด็นครับก็เป็นประเด็นที่เชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลหลายคนเนี่ยตั้งตารอนะที่จะดูเกมที่สวีเดนนะครับบุกไปเยือนสโลวีเนียนะฮะเพราะอะไรเพราะจะดูอเล็กซานเดอร์อิซัคครับเพราะว่าอิซัคก็มีชื่อติดทีมชาติสวีเดนไปด้วยแต่สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าดูฟรีครับไม่ได้เห็นอิซัคลงสนามนะครับเดี๋ยวจะมาพูดถึงประเด็นนี้ไปด้วยกันนะครับว่าถูกหรือเปล่าครับที่อิซัคเนี่ยไม่ได้ลงเล่นเกมนั้นนะครับโอเคก็ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนี้นะครับรบกวนกดไลค์และก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Diip CBD นะครับเป็นสารสกัดจากกัญชงนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องของความเครียดนอนหลับไม่สนิทผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถช่วยคุณได้เลยครับก็ตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับใครที่สั่งซื้อผ่านช่องทางของผมเนี่ยราคาปกติจาก หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาทเหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเป็น ซี บี ดี แคปซูลแบบหนึ่งกระปุกนะครับรวมถึงมีตัวกัมมี่ด้วยครับก็ใครที่ต้องการจะไปปรึกษาเนี่ยสามารถไปปรึกษาได้ฟรีเลยนะครับทางช่องทางที่ผมให้ไว้ด้านล่างนี้นะครับโอเคฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Diip CBD ครับโอเคเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนี้กันก่อนดีกว่าก็ทีมชาติอิตาลีครับตอนแรกเนี่ยข่าวที่ออกมานะครับก่อนประกาศรายชื่อสักวันหนึ่งครับเขาบอกว่าเคียซ่าจะติดทีมของเจเนโร กาตูโซครับในการคัดเลือกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก นะครับซึ่งอิตาลีจะมีโปรแกรมเจอกับเอสโตเนียนะครับแล้วก็อีกนัดหนึ่งเนี่ยจะเจอกับอิสราเอลแต่ทีนี้พอประกาศรายชื่อออกมาปรากฏว่าคนที่ติดของลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ใช่เคียซ่านะครับกลายเป็นโจวานนี่เลโอนี่เจ้าหนูวัย สิบแปด ปีครับที่เป็นเซนเตอร์ฮาฟนะครับโอเคในเรื่องนั้นก็เข้าใจได้แหละเลโอนี่เองก็ทำผลงานได้ดีกับปาม่าเมื่อช่วงครึ่งซีซั่นหลังเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับขณะที่เคียซ่าโอเคเขาไม่ได้ลงเล่นเลยให้กับลิเวอร์พูลแต่ผลงานในช่วงต้นฤดูกาลเขาทำผลงานได้ดีนะครับตอนที่ลงสนามมาเนี่ยอ่ะเขาทำประตูได้ในเกมเจอกับบอร์นมัธก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนเลยครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยคว้าชัยได้สี่ประตูต่อสองนะครับแล้วก็ในฤดูกาลนี้เคียซ่าเนี่ย ก็ถือว่าน่าจะมีบทบาทมากขึ้นครับกับการที่อาร์เน่อ สล็อตส่งลงเล่นในช่วงท้ายๆเกมนะครับแต่ทีนี้ใน ฤดูกาลที่แล้วครับเคียซ่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยลงเล่นตลอด ทั้งฤดูกาลนะแค่สี่นัดนะครับซึ่งกว่าจะครบเนี่ยก็ต้องรอถึงเดือนเมษายนปัญหาหลักๆเลยของเคียซ่าคือเรื่องของอาการบาดเจ็บครับแล้วก็การปรับตัวครับเนื่องจากในช่วง pre-season ของซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ เคียซ่าไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรมากนะครับ เพิ่งย้ายมาครับแล้วก็พอย้ายมาเสร็จก็เจอเรื่องของปัญหาการบาดเจ็บการปรับตัวในอังกฤษสภาพแวดล้อมการสู้กับความแข็งแกร่งกับฟุตบอลสไตล์เมืองผู้ดีเนี่ยมันทำให้เคียซ่าต้องใช้เวลาในการปรับตัว แต่นี้พอเข้าสู่ช่วง pre-season สองพันยี่สิบห้า ปรากฏว่าเคียซ่าเองก็ไม่ได้เดินทางมาร่วมทัวร์กับลิเวอร์พูลที่เอเชียอีกครับทำให้เกิดคำถามเลยว่าโอ้อนาคตของเคียซ่าจะยังอยู่กับลิเวอร์พูลอีกต่อไปไหมครับ ต่อมาครับ ทีมชาติอิตาลีไม่ประกาศรายชื่อนะ ว่ามีชื่อของเคียซ่า ชื่อของลิเวอร์พูลที่จะไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้เนี่ยก็กลับไม่มีเคียซ่าอีกเพราะว่าอาร์เน่อ สล็อตตัดสินใจใส่ชื่อของริโอเอ็นกูฮาเป็นอยู่ใน list A ซึ่งเป็น สิบเจ็ด คนที่ลิเวอร์พูลจะใส่ list ของยูฟ่าจะแตกต่างกับทางพรีเมียร์ลีกพรีเมียร์ลีกคือจะ สิบเจ็ดบวกแปด แปด คนเป็น homegrown สิบเจ็ด คนก็คือเป็นนักเตะต่างชาติแต่ในยูฟ่าสิบเจ็ด คนเป็นนักเตะต่างชาติเหมือนกัน แต่อีก แปด คนต้องมีครึ่งหนึ่งครับเป็นนักเตะที่ ถูกปลุกปั้นโดยสโมสรในอังกฤษและอีกครึ่งหนึ่งก็คือเป็นนักเตะที่ปลุกปั้นโดยสโมสรของตัวเอง กลายเป็นว่าเอ็นกูมูฮาเนี่ยไม่ได้เข้าข่ายครับเพราะว่าเพิ่งย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลได้เพียงแค่ปีเดียวต้องใช้เวลาสองปีถึงจะมีชื่อของเอ็นกูฮาใน list เออที่จะเป็นนักเตะ homegrown ได้เท่ากับว่า เอ็นกูมูฮาต้องถูกใส่ในเออนักเตะที่ไม่ใช่ท้องถิ่นคือสิบเจ็ดคนฉะนั้นแล้วเคียซ่าก็ถูกตัดออกไป นั่นก็คือสิ่งที่ เออเกิดขึ้นกับเคียซ่านะครับ และล่าสุดครับเจเนโร กาตูโซนะครับกุนซือคนใหม่ของทีมชาติอิตาลีก็ประเดิมสนามให้กับ ทางอาซูรี่ได้ดีเลยครับเอาชนะเอสโตเนียไปได้ห้าประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งเหตุผลที่กาตูโซเขาบอกนะครับว่าทำไม เคียซ่าถึงไม่ติดทีมชาติอิตาลีชุดนี้ครับ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรกับเคียซ่านะเพราะเขารู้ดีกว่าตัวผมว่าตัวเขาเนี่ยคิดอย่างไร เราเองเนี่ยต้องการเรียกเคียซ่าเนี่ยติดทีมนะครับแต่ผมเห็นแล้วว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับ และเมื่อใครสักคนต้องลงเล่นในเกมการแข่งขันจริงและต้องการนักเตะที่มันมีความพร้อมมากจริงเนี่ยและต้องมีความกระหายเต็มที่ฉะนั้นแล้วถ้าเรียกเคียซ่ามาตอนนี้ดูจะไม่เหมาะครับ เคียซ่าบอกกับผมอย่างชัดเจนว่าตัวเขาเนี่ยยังไม่พร้อมนะครับเพราะยังต้องมีอะไรที่มันต้องพัฒนาอีกครับนั่นคือสิ่งที่เราคุยกันซึ่งความคาดหมายในการที่เคียซ่าคุยกับกาตูโซ่คืออะไร ก็คือเรื่องของสภาพร่างกายนี่เลยครับผมมองว่าสภาพร่างกายของเคียซ่ายังไม่พร้อมที่จะเล่นเกมหนักๆได้ครับ แล้วในอิตาลีชุดนี้กลายเป็นว่าเป็นทีมที่เล่นเกมบุกเมามันมากเลยนะครับ ถึงแม้ในครึ่งแรกที่อิตาลีเจอกับเอสโตเนียเนี่ยจะยิงสกอร์ไม่ได้ ศูนย์ศูนย์ นะแต่พอในครึ่งหลังเนี่ยโหรัวรวดเดียวห้าประตูครับแล้วเกมบุกเนี่ยมันมากเพื่อนๆลองไปหาไฮไลท์ดูได้ครับใน โมโนแม็กซ์ นะครับซึ่งแน่นอนถ้าหากเคียซ่าต้องลงเล่นใน เกมแบบนี้เนี่ย เขายังไม่พร้อมที่จะต้องมาสู้กับเกมที่ต้องเอ่อ ปะทะหนักๆหรือว่าเกมที่ต้องมีความเข้มข้นสูงนะครับฉะนั้นแล้วการไม่เลือกเคียซ่าก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วและเคียซ่าเองก็ดูจะไม่พร้อมด้วยนั่นคือเหตุผลที่เคียซ่าไม่ติดทีมชาติอิตาลีชุดนี้นะครับ ทีนี้ต่อเนื่องกันเลยครับ มารายของอเล็กซานเดอร์อิซัคบ้างอเล็กซานเดอร์อิซัค มีชื่อติดทีมชาติสวีเดนนะครับที่จะเจอกับสโลวีเนียแล้วก็โคโซโวครับแข่งสองนัด อิซัค ครับกลับมาซ้อมให้กับสวีเดนได้เต็มที่ครับแต่ทีนี้ game time ของอิซัคเนี่ยครั้งล่าสุดที่เขาลงเล่นในฟุตบอลอาชีพนะนัดสุดท้ายเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเกมที่นิวคาสเซิลเจอกับเอเวอร์ตันในนัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ถัดนั้นมาครับตอนเนี้ย ถึงวันอาทิตย์เนี้ยน่าจะประมาณหนึ่งร้อยสี่วันแล้วที่อิซัคไม่ได้มีเกมแบบนั้นเลยคนอื่นๆเขามีเกมหมดแล้วในช่วง pre-season แต่ในช่วง pre-season อ่ะอิซัคก็ไม่ได้ลงเล่นแถมก็ไม่ได้ซ้อมอะไรกับเพื่อนร่วมทีมเลยครับต้องไปแยกซ้อมเดี่ยวที่เรอัลโซเซดาดกลับมาที่นิวคาสเซิลก็ต้องแยกซ้อมเดี่ยวอีกฉะนั้นแล้ว อิซัค ไม่ได้เจอเกมที่มันหนักๆหรือไม่ได้เจอกับการฝึกซ้อมที่มันหนักๆเลยคุณลองคิดภาพดูครับ เมื่อคุณ เล่นกีฬาปกตินะเล่นมาทุกวันเลยแต่พอถึงช่วงหนึ่งหยุดเล่นไปประมาณ สองเดือนแต่อิซัคเนี่ยสามเดือนเลยการที่จะกลับมาแล้วน่ะเรื่องของกล้ามเนื้อเรื่องของจังหวะการเล่นมันจะผิดเพี้ยนจากเดิมแน่นอนขนาดเขาเป็นนักกีฬาอาชีพเขายังผิดเพี้ยน เราเป็นคนธรรมดาแน่นอนมันก็ผิดเพี้ยนอยู่แล้ว กล้ามเนื้อแน่นอนมันไม่ได้มีความแข็งแกร่งเหมือนตอนที่คุณเจอเอ่อเกมหนักๆทุกเอ่อตลอดทั้งสัปดาห์ กับการซ้อมที่มันโหดๆตลอดทั้งสัปดาห์พอคุณหยุดไปเนี่ยกล้ามเนื้อมันก็จะอ่อนตัวลง มันไม่ได้หายหรอกแต่กล้ามเนื้อมันก็ไม่ได้ถูกใช้งานเอ่อเหมือนเดิมทำให้ความแข็งแกร่งความแข็งแรงความทนทานของกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะลดน้อยลง ซึ่งในการประกาศรายชื่อ สิบเอ็ด คนแรก นัดที่สวีเดนเจอกับสโลวีเนียนะครับก็ไม่มีชื่อของอิซัคใน สิบเอ็ด คนแต่มีชื่อในสำรองนะครับ สวีเดนเนี่ยเล่นระบบ สาม ห้า สอง นะครับแล้ววันนั้นก็ใช้แอนโทนีอิลังกาครับจับคู่กับวิกเตอร์ยูเคเรส เกมบุกของสวีเดนดีเอามากๆเลยนะครับผมไม่เคยดูสวีเดนเล่นมาก่อนแหละแต่ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะถ้าถ้ามีอิซัคล่ะอิลังกาจะเล่นตรงไหนเพราะอิลังกาเนี่ยมีบทบาทกับทีมชาติสวีเดนเยอะจริงๆยูเคเรสไม่ได้ปักอยู่ตรงหน้ากรอบประตูเขาก็พยายามจะถามมาแล้วก็ทำทางให้เพื่อน เกมบุกของสวีเดนดีดีเลยแหละในยุคของยอร์ดาวโทมัสสันนะครับชื่อนี้เพื่อนๆหลายคนก็คงจะคุ้นชื่ออยู่ก็เคยเป็นนักเตะของสตุตการ์ดเอซีมิลานแบล็กเบิร์นโรเวอร์สด้วยนะครับเป็น ตำนานทีมชาติเดนมาร์กคนหนึ่งแต่ตอนนี้มาคุมทีมชาติสวีเดนครับ ในแผนการเล่นของ สวีเดนเนี่ยผมก็กำลังจะลุ้นอยู่เหมือนกันว่าอิซัคจะได้ลงเล่นไหมเพราะกล้องเนี่ยจับไปตลอดครับแต่ที่น่าเหตุผลที่อิซัคไม่ได้ลงเล่นคือหนึ่งอ่ะร่างกายของเขาไม่พร้อมอยู่แล้วสอง เกมวันนั้นเนี่ยที่เจอกับสวีเดนเนี่ย เป็นการ ที่ต้องใช้เรื่องของพละกำลังเรื่องของร่างกายหนักบดบี้ครับฟาวเนี่ยฟาวถี่มากๆโดยเฉพาะฝั่งสวีเดนเนี่ยเข้าบอลแรงสุดๆเนี่ยสถิติการฟาวนะ ทั้งสองทีมรวมกันน่ะสี่สิบครั้งเลยครับคือเรียกว่าโอ้โหทำฟาวบ่อยแล้วแต่ละลูกแต่ละดอกที่เข้าบอลกันน่ะมัน เสี่ยงต่อการบาดเจ็บซึ่งถ้าอิซัคลงไป อิซัคเจอเกมแบบนี้แน่นอนเขาไม่ทันอยู่แล้วผมอันนี้ผมไม่ได้ด้อยค่านะแต่ผมมองว่าการที่เขาหายไปสามเดือนกว่าๆเนี่ยพอเจอเกมแบบนี้เจอการปะทะแบบนี้มันจะยังไม่ไหว อีกอย่างสวีเดนขึ้นนำเร็วด้วยครับ หนึ่งศูนย์ แต่ก็พลาดท่าโดนตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ในช่วงต้นครึ่งหลังแล้วก็กลับมาได้ใน สองหนึ่ง ในช่วงเวลานาทีที่เจ็ดสิบสามถึงตรงจุดนั้นแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีเหตุผลเลยเลยครับที่ต้องส่งอิซัคไปลงเล่นเพราะว่าทีมก็นำอยู่ แต่สุดท้ายแล้วสวีเดนก็ไม่ได้สามคะแนนครับเนื่องจากมาโดนตีเสมอในนาทีที่เก้าสิบและทดเวลาอีกสามนาทีการจะส่งอิซัคลงมามันก็ไม่ทันแล้ว ก็ทำให้อิซัควันนั้นไม่ได้ลงเล่นแฟนลิเวอร์พูลหลายคนที่เปิดจอโมโนแม็กซ์รอดูเนี่ยก็อดที่จะเห็นนะครับแต่อย่างไรก็ตามยังมีอีกหนึ่งนัดที่จะได้เห็นอิซัคลงเล่นนะครับก็คือในคืนวันจันทร์นี้ครับเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาที จะบุกไปเยือนโคโซโวครับโคโซโวนัดแรกก็แพ้สวิตเซอร์แลนด์มาศูนย์ต่อสี่ อ่ะมาพูดถึง อิซัคจะได้ลงเล่นไหมครับยอนดาวโทมัสสันเขาก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันแต่ถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่จะเจอกับสโลวีเนีย โทมัสสันเขาก็บอกนะครับว่า คงจะเป็นเรื่องที่มันตลกหรือบ้าบอถ้าจะส่งอิซัคลงเล่น แล้วส่งครบเก้าสิบนาทีอิซัคเองไม่สามารถที่จะลงเล่นในเกมแบบนี้ตลอดทั้งเก้าสิบนาทีได้แต่วันนั้นเขาก็พูดในเชิงว่ายังไม่ได้ตัดสินนะว่าจะส่งอิซัคหรือไม่หรือว่าจะไม่ส่งอิซัคเลยแต่พอเกิดขึ้นจริงก็คือไม่ได้ส่งอิซัคลงเล่น แต่เหตุผลก็อย่างที่ผมเรียนไปแหละว่าสวีเดนเขานำอยู่แล้วก็ไม่มีเหตุผลอะไรต้องส่งกองหน้าเพิ่มลงมาแล้วอิซัคเองก็สภาพร่างกายยังไม่ฟิตเต็มร้อย พอมาล่าสุดหลังเกมเจอกับสโลวีเนียครับ ยอนดาโทมัสสันเขาก็ยอมรับนะครับว่ายังกังวลเรื่องของสภาพความฟิตของอิซัคครับเพราะว่าพลาดทั้งช่วง pre-season และก็ต้นเกมฤดูกาลที่เพิ่งเปิดขึ้นไป อย่างไรก็ตามอิซัค เองก็ยังได้ความคาดหวังจากโทมัสสันนะครับว่าจะพร้อมลงเล่นในคืนวันจันทร์นี้ครับ กุนซือวัย สี่สิบเก้า ปีนะครับเขาให้สัมภาษณ์กับ Viaplay นะครับซึ่งเป็นสื่อ ของสแกนดิเนเวียนเขาบอกว่า อิซัคเองเนี่ยเพิ่งซ้อมกับทีมแค่สามครั้งครับแล้วก็ไม่มี pre-season กับทีม แน่นอนแน่นอนว่ายังไม่มีเวลาลงเล่นในสนามเลยครับมันเสี่ยงมากเกินไปที่จะใช้งานเขาในเกมวันนี้ ก็หวังว่าจะได้เห็นเขาครับในฐานะตัวเปลี่ยนเกมไอตัวเปลี่ยนเกมนี่แหละมันหมายความว่าอะไรก็คือ อาจจะไม่ใช่ตัวจริงนะครับตัวเปลี่ยนเกมก็คือการเป็นตัวสำรองลงมาและสามารถเปลี่ยนเกมได้แต่วันนั้นเนี่ยมันก็มีคำถามอีกว่า ชื่อชั้นระหว่างโคโซโวกับสวีเดนสวีเดนดีกว่าครับ โคโซโวเนี่ยเป็นทีม อันดับที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวดูด้วยผมจดมาเพราะว่าผมจะพากบรรยายคู่นี้ด้วยโคโซโวทีมอันดับที่ลืมเลย เก้าสิบห้าอ่ะสวีเดนเนี่ยทีมอันดับที่ยี่สิบเก้า นั่นแหละถ้าสวีเดนเกิดนำเร็วหรือว่านำขาดแล้วอ่ะเราก็อาจจะไม่ได้เห็นอิซัคลงสนามใน เกมวันนั้นนะครับแต่ทีเนี้ยเราก็ต้องหวังว่าเฮ้ยสวีเดนเจาะไม่เข้าสกอร์ยังเสมอกันเป็นเกมที่ตึงๆต้องการหาใครสักคนลงมาเปลี่ยนเกมอิซัคก็อาจจะได้ถูกส่งลงมาในช่วงท้าย ก็เป็นได้นะครับอืมก็เอาเป็นว่า ผมก็ดีนะที่อิซัคเนี่ยไม่ได้ถูกใช้งานในเกมเจอกับสโลวีเนียครับเพราะวันนั้นนะผมก็นั่งดูอยู่แล้วบรรยายด้วยเป็นเกมที่ค่อนข้างหนักแล้วยังคิดภาพในหัวอยู่เลยว่าถ้าอิซัคลงมาเนี่ยจะ เสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บหรือเปล่านะครับ ต่อมาครับรายงานจากลูอิสติลนะครับเป็นผู้สื่อข่าวขวัญใจของผมนะครับเป็นนักข่าวของ Daily Mail ครับก็ได้บอกไว้นะครับว่าโอกาสที่อิซัคจะกลับมาลงสนามได้อีกครั้งนะครับในนามสโมสรนะก็คือในสีเสื้อของลิเวอร์พูลนี่แหละน่าจะเป็นเกมเจอกับเบอร์ลี่นะครับแต่ อาจจะต้องออกสตาร์ทในมานั่งสำรองไปก่อนนะครับในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเยือนเทิร์ฟมัวร์นะครับโดยทีมแพทย์ของลิเวอร์พูลเนี่ยก็น่าจะเลือกแนวทางเดียวกับการที่ ใช้เหมือนกับนักเตะคนอื่นก็คือรอให้ ผู้เล่นของพวกเขาเนี่ยค่อยๆฟื้นความฟิตอย่างเต็มที่นะครับเรียกว่าประมาณว่าช้าๆแต่ได้พร้าเล่มงามดีกว่าไม่ต้องไปเร่งว่าให้นักเตะคนนี้คนนี้หรือว่าอย่างอิซัคเองเนี่ยต้องไปเร่งเพื่อที่จะกลับมาลงสนามนะซึ่งตอนนี้เองอูโกเอกิดิเก้ก็ยังทำผลงานให้กับลิเวอร์พูลได้ดีนะครับในตำแหน่งกองหน้าหมายเลขเก้านะครับโอเคนี่คือเรื่องที่ผมนำมาฝากกันแล้วกันก็ดูฟุตบอลครับเต็มอิ่มเลยครับโมโนแม็กซ์จัดให้นะครับการแข่งขันฟุตบอลทั้งฟุตบอลลีกฟุตบอลทีมชาติเนี่ยโอ้เรียกว่าไม่มีพักกันเลยครับสำหรับโมโนแม็กซ์นะครับที่จัดให้ท่านผู้ชมที่เป็นสมาชิกเนี่ยรับชมกันแบบเต็มอิ่มเลยนะครับโอเคในคลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับขอตัวไปก่อนแล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Diip ซี บี ดี นะครับสารสกัดจากกัญชงใครที่มีปัญหาเรื่องของความเครียดนอนหลับไม่สนิทไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ฟรีเลยครับทางช่องทางที่ผมให้ด้านล่างนี้ไว้และใครที่สั่งซื้อผ่านช่องทางของผมจะมีโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษณตอนนี้นะครับ ซี บี ดี แคปซูลสูตรกลางคืนครับจากปกติ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาทเหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทแล้วก็ได้รับ gummy ไปฟรีด้วยนะครับโอ้โหเรียกว่าจัดเต็มนะครับสำหรับทาง Diip ซี บี ดี นะครับวันนี้ผม hossalonso ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ